กะเพราหมูสับ ผักบุ้ง กรอบแคบทอดมันโอ้ ไทยนู่น ใบของเขาเดี๋ยวนี้กิโลเท่าไหร่แล้ววัน แสนแล้วมั้ง กระเพราหมูสับ Morning Glory.